นี่คือภาพเก่าพระนอนวัดโลกยสุธารามก่อนการบูรณะจนกลายมาเป็นพระนอนทรงเครื่องจักรพรรดิน้อยองค์ใหญ่ที่สุดในโลกมีความยาว สี่สิบสอง เมตรและมีความสูงถึง แปด เมตรวัดนี้สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลางและนับว่าเป็นพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองอยุธยามีพุทธลักษณะที่โดดเด่นแตกต่างไม่เหมือนใครเดิมนั้นเป็นพระพุทธรูปที่ไม่ทรงเครื่องการบูรณะในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้มีการแก้พระเศียรให้เป็นพระพุทธรูปอย่างทรงเครื่องซึ่งไม่นิยมสร้างกับพระนอนรอบๆองค์พระจะมีเสาอิฐแปดเหลี่ยม ยี่สิบสี่ ต้นเดิมเป็นโครงสร้างเดิมของพระวิหารพระนอนนั่นเองพุทธลักษณะแบบนี้เรียกว่าปางโปรดอสุรินทราหูหรือที่นิยมเรียกว่าพระปางไสยาสน์ปางนี้เราจะพบพระพุทธรูปสำคัญอย่างเช่นพระนอนวัดโพที่ได้ชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปที่งดงามระดับโลกและพระนอนองค์นี้ให้สังเกตพระโอษฐ์ท่านจะแย้มยิ้มให้เราอย่างมีความสุขให้ผู้ได้กราบไหว้ได้สุขใจไปด้วยกันจึงมีพระนามอีกหนึ่งว่าหลวงพ่อยิ้มวัดโลกยสุธาราม